ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญใจดีจากประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ หรือว่าคือพ่อใหญ่ภาพ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้บริจาคมาทำบุญนำทางช่องพ่อน้องโคน่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อน้องโคน่านี่สิได้เฮ็ดบุญหรือว่าแจกข้าวไปหาพ่อตา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทาง FC เนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้บริจาคมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้รับเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ภาคเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สมดังมโนหวังที่เจ้าคิดเด้อพ่อใหญ่ภาพเนาะ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้หน้าที่การงานของอ้ายก็ขอให้ราบรื่นพ่อใหญ่ภาพเอ้ยเนาะ ที่มีใจศรัทธาที่งดงาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักน่าแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว พ่อแม่พี่น้องในต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องโคนาบ้านเฮาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้อง เติมพลังทุกครั้งที่พ่อน้องโคนามาถ่ายคลิป ก่อนอื่นพ่อโคนาก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้พ่อน้องโคนานำแน่เด้อทุกคนเลยเนาะ เพื่อให้พ่อโคนาได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปอีกเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาทางบรรยากาศทางเฮือนบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่กะเกียมพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามีญาติพี่น้องหรือว่าคนบ้านใกล้เฮือนเคียงมากันหลายมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มากะเกียม มื้ออื่นเนี่ยจะเป็นมื้อห่อข้าวต้มพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นมื้องานบุญแท้ๆ นี่เป็นมื้อฮือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นวันเสาร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อบุญมื้อวันเสาร์พอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันที่ 1 เนาะ เดือนมีนาคมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พ่อน้องโคนาก็มาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิไปโอ้ไปลมกับทางบรรยากาศเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาคนแรกก่อนพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โดยสบายดี สบายดี เฮ็ดหยังเนาะนี่นะ
โอ้ ขุดเตา
ขุดเตา โอ้ ขุดเตา ขุดเตาสิเตรียมใช้งานนี่บ่
เตรียมใช้งาน ไว้ต้มข้าวต้ม เฮ็ดอยู่ไผ
โดย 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 ยังใช้อันโบราณอยู่เนาะ
ใช่แล้ว บ่มีเงินซื้อเคียง ซื้อเคียงด้ามอัน
โอ้
เคียงด้ามอันนะกะขุดเตาเอา
เฮาต้องขุดเตาเอาเนาะ
แม่น
ย่านบ่พอว่าซั่นซะ
ย่านมันบ่พอใช้หลายเตา
แม่น ใช้หลายเตา เตาแกง เตาต้ม
แม่น
เตานึ่งแน่เนาะ
เตานึ่งข้าวพร้อม
โอ้ นึ่งข้าวนี่ก็ต้อง
บ้านนอกเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่นๆๆๆ
บ้านนอกเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้
ต้องใช้ฟืนเนาะ แม่น้องนาเนาะ แม่น โอ้ย โอ้ อันนี้เปลวขึ้นเนาะ เปลวไฟขึ้นตรงนี้เนาะ
บ่นี้ไฟขึ้น
โอ้ ไฟขึ้นตรงนี้ครับ
นี่เฮาเอาฟืนใส่
โอ้ เจาะมาเลย
แม่น
โดย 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 โดย
เคียงอะมันน้อย
เคียงมันน้อย อันนี้
มีสองสามอัน
ขุดใส่ ขุดเพิ่มว่าซั่นซะ
ขุดเพิ่ม
เพราะว่า แม่น เพราะเคียงมันน้อยเพิ่นว่า เพิ่นยังว่ากันอยู่
เลย โดย ใช้แบบนี้
ใช้เวลาโดนบ่สิได้หน่วยหนึ่งเตานี่นะ
ก็เหิงเติบอยู่
เหิงเติบอยู่
เมื่อยหนึ่งแหละ
เมื่อยหนึ่ง <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ คนละไม้คนละมือว่าซั่นซะเนาะ
คนละมือ
โอ้ บรรยากาศ จังได๋มื้อบุญนะ มื้อฮือบ่ หรือว่าจังได๋
มื้อวันเสาร์เนาะ เป็นมื้อวันที่ 1
โอ้ เป็นมื้อวันเสาร์เนาะ วันที่ 1
โดย
ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นในคลิปก็อยากมาร่วมมาชมก็มาได้เนาะ
มาได้เนาะ
แม่น มาทันคือเก่า
มาร่วมมาทัน
โดย
มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงาน
โอ้ มื้อไปเตรียมงาน โดย แต่มื้ออื่นก็เป็นเตรียมอีกพักหนึ่งอีกเนาะ
มื้ออื่นเป็นมื้อห่อข้าวต้มเตรียมอีกทีหนึ่งเนาะ มื้อที่สอง
เจ้า เจ้า เจ้า
แต่มื้อฮือมื้อที่ 1 วันที่ 1 วันเสาร์ เป็นมื้อตั้งเลย
เจ้า เจ้า เป็นมื้อตั้งเลย ถ้า FC ท่านใดเนาะ อยากจะมา
มาร่วมงาน
ร่วมงานหรือว่าสมทบทำบุญเนาะ
แม่น
ก็มาบริจาคได้พ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่ามาทางช่องพ่อน้องโคน่าได้เนาะ
แม่น
เหื่อแตกเหื่อแตนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้หน่วยหนึ่งมันก็บ่ง่ายเนาะ
หน่วยหนึ่งแหละ
โอเค โอเค สาบ่รบกวนแล้วก็สิได้ไปทักทายทางในงานก่อนมื้อนี้เนาะเจ้า
โดย
สบายดี
สบายดี
อันนี้คือแม่น้องนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้เฮ็ดงานบุญแจกข้าวไปหาทั้งพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จ้า จ้า สบายดี สบายดีกันเบิดคู่คนเลยเนาะ จ้า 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 แม่ครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ พุ้นน่ะแม่ครัว มีแต่แม่ครัวขูดปลา
ชุมเขยบ่แลง
โดย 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 อันนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าที่จะกะเกียมเนาะ โดยกะเกียมมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นอีก มื้อห่อข้าวต้มเนาะ มื้อฮือสิเป็นมื้อบุญเนาะ มื้อบุญแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้า FC ท่านใดเนาะ อยากจะซอยสมทบ บริจาคพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าอยากจะทำบุญไปหาพ่อตา พ่อน้องโคน่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อมาได้เนาะ เพราะว่าทางช่องของเฮาก็ยินดีต้อนรับอยู่เสมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็ทำปลากันมื้อนี้เนาะ เอาไว้เฮ็ดอาหารยามแลงบ่
เออ ยามแลงซุมเขย
โดยต้องซุมเขยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขยต้องเรียกมารวบรวมกันเนาะ หรือว่าญาติพี่น้องเฮือนใกล้เฮือนเคียงคือกันแหละเนาะ รวมกันหมดเลย
มาช่วยกันเบิด
โดย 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 อันนี้ก็คือทั้งลูกทั้งหลานหรือว่าทางป้าพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่จุ่มกันเนาะ อ่ะ บ่รบกวนเวลาเนาะ ก็ขอให้ขูดเกล็ดปลา เอาต้มหรือสิลาบนะ ต้มบ่
ลาบเอา
โอ้ โดย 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 แซ่บแล้วสลาบปลา
ต้มแล้วมันมีก้างหลาย ปลาน้อย
สับรวมไปเลยเนาะ
เออ สับรวมเลย
คนที่เว้านี่มีลูกสาวเลย FC เอ้ย มีลูกสาวงามได้ผู้นั้นน่ะ ผู้นั้น <laughs> แต่ลูกสาวเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ มื้ออื่นอาจสิเห็นดอก มื้ออื่นใส่เนาะ มื้ออื่นลูกสาวเพิ่นสิได้มาอยู่ดอก มื้ออื่นนี่ ก็สิได้ถ่ายทาง
ให้ไปเผานา
FC เฮาเห็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คนที่มีแต่แม่ยายเบิดทางนี้เนาะ
แม่ยายเบิด
โดย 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 โอเค บ่รบกวนแน่เนาะ จ้า สบายดี พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่เฮากะเกียม พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเกียมทางเฮือนบุญ แต่มื้อนี้เฮายังบ่ทันได้เอาเต็นท์เอาหยังมา พ่อแม่พี่น้อง อาจสิเป็นมื้ออื่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ญาติพี่น้องลูกหลานในเฮือนใกล้เฮือนเคียง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาในมื้อนี้เนาะ กะมื้ออื่นนี่ก็สิอับมากันหลายอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป พ่อแม่พี่น้อง ไปทางบรรยากาศที่ตัดต้นไม้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซอยดึงกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เต้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดูฝีมือแม่ครัวตำบักหุ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งซีมึงไว้เนาะ
เจ้า สบายดี สบายดี คนตำบักหุ่งเนาะ เออ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
เลี้ยงคนมื้อนี้ เลี้ยงพวกกันเองมื้อนี้เนาะ
เลี้ยงพวกกันเองเด้
โดย
ซ้อมไว้เนาะ
ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ได้ มันจังแซ่บบ่
แต่มื้อนี้บ่แม่นมื้อเนาะ
บ่แม่นมื้อมัน แต่ว่า
โอ้ย มื้อที่มาเกียมซื่อๆ
ล้างถ้วยล้างบวงเด้
โดย มาล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็มาขั่วข้าวขั่วพริกว่าซั่นนะ
แม่น
โดย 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 ทางแม่ครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งเราเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
จังว่านี่แหละ
มา มา มาซีมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ทาง FC ของเฮาเนาะ โดย ซีมนำกัน ซีมโลด อันนี้ก็คือ
ผู้ตำซีมเองมันก็แซ่บเลยเนาะ
เจ้า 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 แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
อ่ะ บ่รบกวนแล้วแม่ค้าเอ้ย แม่ครัวเอ้ย เจ้า สบายดี
สบายดี
ตำบักหุ่งครกบักใหญ่แม่พี่น้องเอ้ย
ครกใหญ่เนาะ
ครกใหญ่
ไป ไป
ไป ไป อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้ถ่ายทำบรรยากาศทางเฮือนสิกะเกียมบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้นมะพร้าวมันใกล้แน่เนาะ เพราะว่ามีบ่อนกางเต็นท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยได้ขึ้นบักใบก่อนสิตัดต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางคนญาติพี่น้องทางหมู่บ้านของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาซอยกันเนาะ เพราะว่าสิได้กะเกียมงานใส่งานในมื้อฮือนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะให้มันเป็นหูเป็นตาเนาะ เพราะว่าถ้าบ่หานต้นมะพร้าวออกนี่มันก็สิลำบาก สิบ่มีบ่อนอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ได้ตัดต้นมะพร้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ดึงกันก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็เกียมทางงานทางการ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบุญแจกข้าวพ่อตาของน้องที พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดหรือว่า FC เนาะ หนุ่มๆ คนใดเนาะ อยากจะซอยทางครอบครัวของน้องที พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าซอยบริจาค หรือว่าซอยทำบุญนำพ่อตาของน้องทีเนาะ ก็ติดต่อมาทางช่องพ่อน้องโคน่าได้เด้อ หนุ่มๆ คนใดที่รู้จักกับน้องที พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องทีเพิ่นก็ยังโสดคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่มีคนที่มาจับจองหัวใจเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้น้องทีเพิ่นก็ยังอยู่นาอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้มาเนาะ เพิ่นยังดูงัวดูควายอยู่นา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นมื้ออื่นหรือว่ามื้อแลงเพิ่นก็สิได้มา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ถ่ายทำให้ทาง FC ของเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้า บรรยากาศที่ทางงานบุญแจกข้าว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง FC ที่คอยติดตามชมช่องพ่อน้องโคน่ามาตลอดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโคน่าก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ค่อยเจอกันในคลิปหน้า เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี